เวลุกะชาดก ชาดกว่าด้วยอสรพิษ ณ เชตวันมหาวิหารในเมืองนครสาวัตถี มีภิกษุรูปหนึ่งมีนิสัยดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเอง ว่ายากสอนยาก เพื่อนภิกษุจะกล่าวตักเตือนอย่างไรก็ไม่ฟัง พระบรมศาสดาจึงทรงตรัสถามภิกษุรูปนั้น ภิกษุรูปนั้นรับว่าจริง จึงทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่เธอเป็นผู้ว่ายากสอนยาก แม้ในกาลก่อน เธอก็มีนิสัยเช่นนี้ ไม่ยอมเชื่อฟังคำตักเตือนของบัณฑิต จึงถูกงูกัดตาย พระพุทธองค์จึงทรงตรัสเล่าเรื่องในอดีตดังนี้ ในอดีตกาล ณ กรุงพาราณสี มีบุตรเศรษฐีผู้หนึ่ง มีความรู้ความสามารถดีมาก ครั้งต่อมาเมื่อบิดามารดาสิ้นชีวิตลง ชายหนุ่มได้พิจารณาเห็นว่า สินทรัพย์ที่ครอบครองอยู่นั้น สืบต่อกันมาหลายชั่วคน แต่ในที่สุดก็ต้องตายจากสิ่งเหล่านี้ไป ไม่มีใครสามารถนำทรัพย์เหล่านี้ไปติดตัวได้แม้สักชิ้นเดียว จึงนำทรัพย์สมบัติทั้งหลายออกแจกจ่ายทำทานจนหมดสิ้น แล้วออกบวชเป็นฤาษี ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในป่าหิมพานต์ จนสำเร็จฌานโลกี บรรลุอภิญญา และสมาบัติ มีผู้เลื่อมใสออกบวชเป็นศิษย์ถึงห้าร้อยคน อยู่มาวันหนึ่ง มีงูพิษตัวหนึ่งเลื้อยผ่านอาสมที่พักของศิษย์ผู้หนึ่ง ทันทีที่เห็นลูกงูพิษ ศิษย์ผู้นั้นก็บังเกิดความรักลูกงูขึ้นมาจับใจ จึงจับมันใส่กระบอกไม้ไผ่ ทำฝาปิดเรียบร้อย เมื่อถึงเวลาก็นำอาหารมาป้อน ให้ความรักความเอาใจใส่ราวกับมันเป็นลูกของตน จนงูนั้นเชื่อง นำมาพันแขนพันคอได้ เพื่อนร่วมสำนักอาจารย์ต่างเรียกงูพิษนั้นว่า เวลุกะ เพราะว่ามันอาศัยอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ เมื่ออาจารย์ทราบว่าศิษย์ของตนนำงูพิษมาเลี้ยงไว้ จึงเรียกมาสอบถามแล้วเตือนว่า ขึ้นชื่อว่างูพิษย่อมไว้ใจไม่ได้ มันอาจแว้งกัดเธอเข้าสักวัน จงปล่อยมันไปเสียเถอะ อย่าเลี้ยงมันไว้เลย ศิษย์นั้นตอบอาจารย์ว่า ผมรักเวลุกะเหมือนลูก มันเชื่องน่ารักเหลือเกิน ผมไม่อาจปล่อยมันไปหากินตามยถากรรมได้ ขอผมเลี้ยงมันไว้เถอะครับ ไม่ว่าอาจารย์จะพูดอย่างไร ศิษย์นั้นก็ไม่ฟัง อาจารย์เห็นว่าศิษย์นั้นไม่ฟังแล้ว จึงพูดทิ้งท้ายว่า ถ้าอย่างนั้นขอให้เธอระวังตัวให้ดีก็แล้วกัน วันหนึ่งเธออาจจะต้องตายเพราะลูกเวลุกะของเธอ จากนั้นอีกสองสามวัน ฤาษีทั้งหลายต่างพากันไปหาผลไม้ ซึ่งมีอยู่มากมายในป่าลึกไกลจากอาสม แล้วพักอยู่สองถึงสามวัน งูเวลุกะจึงถูกทิ้งไว้ที่อาสม เมื่อกลับมาจากการหาผลไม้ ศิษย์นั้นรีบมาหาเวลุกะทันที เพราะคิดว่างูนั้นคงจะหิว จึงรีบนำอาหารไปให้ พลางก็สอดเอามือเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ หวังจะอุ้มลูกงูน้อยขึ้นมาให้ชื่นใจ แต่งูพิษนั้นกำลังโกรธเพราะอดอาหารมาหลายวัน จึงฉกเข้าที่มือทันที ศิษย์ดื้อรั้นนั้นจึงถึงแก่ความตายอยู่ตรงนั้น ฤาษีอาจารย์ทราบเรื่องเข้าจึงให้ลูกศิษย์ช่วยกันทำศพ แล้วประชุมกันว่า ผู้ใดบุคคลกล่าวสอนอยู่ไม่ทำตามคำสอนของผู้ปรารถนาประโยชน์ ผู้อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูล ผู้นั้นย่อมถึงแก่ความพินาศ เหมือนบิดาของเวลุกะนอนตายอยู่ฉะนั้น พระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้ว จึงทรงสรุปว่า ศิษย์หัวดื้อในครั้งนั้น ได้มาเป็นภิกษุผู้ว่ายากในครั้งนี้ ฤาษีบริวารได้มาเป็นพุทธบริษัท ฤาษีอาจารย์ได้มาเป็นพระองค์เอง ดังนี้
ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ